พบกับศึกชิงเจ้าแห่ง GF Game of Fortune
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม GF Game of Fortune กันนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างใช่ไหมครับเจมีไนน์
ใช่เลยครับ
เปิดยังไงสิครับทีนี้
<laughs>
โอ้โห
อันนี้
อ๋อนี่โอเคเฮ้ย เดี๋ยวสะดุดตามากเลยมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเจมีไนน์กับตัวโฟร์ทอยู่นะครับ นี่มี สอง ตัวเป็นตัวหมากเดินเกม ครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นกระดานที่ใช้สำหรับเล่นเกมนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นฝากล่อง ฝากล่องเนี่ยก็จะมีกติกาในการเล่นเกมบอกครบถ้วนเลยครับ ถ้าเล่นไม่เป็นเนี่ยก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีกติกาที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ และตัวเดินนะครับก็จะมี สอง แบบเลย แบบแรกเนี่ยก็จะเป็น
เจมส์กับโฟร์ทครับ
ใช่ แล้วแบบที่สองนี่ก็จะเป็นอะไรครับเจมีไนน์
ชินชิล่ากับน้องไลออนครับ
นี่สองตัวเล็กๆ จิ๋วๆ อันนี้น่ารัก
อย่านี่นี่นี่อะไร ลูกเต๋าลูกเต๋า
แล้วมันก็จะมีลูกเต๋าสีสีอะไรตัวตัวอะไรบ้างครับผม
ตัวตัว GF ครับ
อ่า
ลูกตุ๊กลูกตุ๊ก
ตัวดูดิ
<laughs> ลูกเต๋า GF ไอตัว GF นี่จะแทนเป็นเลขหนึ่ง
โอเค อ่ะลองทอยดิ
โอ้
อ่ะลง G แสดงว่าได้กี่แต้ม
หนึ่งแต้ม
โอเค
นี่เฮ้ยนี่คุณแทนไว้แล้วเหรอ
แผ่นไปแล้วผมเทพปะล่ะ
โคตรเท่เลย
แล้วก็จะมีอะไรครับ
สกุลเงิน GF
อาสกุลเงิน GF
yeah
อ่าก็จะมีแบงค์อะไรบ้างครับ
แบงค์ร้อย
ร้อยอะไรครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อย GF ครับ
อ๋อ
อันนี้ห้าร้อยอะไรครับ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อย GF I E และอันนี้หนึ่งพันอะไรครับ
หนึ่งพัน GF
โอเคเก่งมากครับพี่น้อง
อ้าวไม่หนึ่งพันห้าสิบใส่กูละโถ่เอ้ยเมื่อกี้กำลังจะได้ละจังหวะ
อ่าโอเค แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรล่ะ
มันคืออะไรรู้ไหม
มันคืออะไร
คืออะไรอ่ะ มันคือมันคือการ์ดภารกิจนะครับสามสิบใบ
การ์ดภารกิจ
ทั้งหมด สามสิบ ใบ
อ่า
การ์ดที่ดินทั้งหมด สี่ ใบ
อ่า ถ้าเราไปลงในที่ที่มันซื้อได้เราก็ซื้อได้
ใช่ กติกามีอยู่ว่า
กา
กติกานะครับ กติกาการชนะเดินถึงช่อง winner คือช่อง ยี่สิบเอ็ด นะครับ กรณีหาผู้ชนะไม่ได้นับจำนวนเงินที่เหลือบวกมูลค่าราคาทอดตลาดของสถานที่ที่ซื้อไว้ หากผู้เล่นคนใดมั่งคั่งที่สุดคือผู้ชนะ อ่ะขั้นตอนการเล่นนะครับมีอยู่ว่า หาลำดับใครเริ่มเล่นก่อน
อ่ะ
อ่าขั้นตอนที่หนึ่ง
ไป ฉุบอะไรก็ได้
ขั้นตอนที่ สอง ผู้เล่นจะเลือกตัวเดินที่ต่างกันคนละ หนึ่ง ตัว
อ่าฮะ
ขั้นตอนที่ สาม ผู้เล่นทุกคนจะได้รับเงินตั้งต้นเกมคนละ ห้าร้อย GF
แปลว่าเราเอานะแปลว่าเราเล่นได้แม็กซิมัมสี่คนนะดิใช่ไหม
เริ่มตั้งต้น ห้าร้อย
อ๋อเราเล่นกันเลยเหรอ
GF
โอเค
ผมตัวสีนี้เอามา
ผมสีนี้โอเค
ใช่แล้วอ่ะใครทอยได้มากสุดเล่นก่อน
เออ
คุณสีแดงผมสีฟ้า
หนึ่งสองสาม
โอเคคุณได้สองผมได้
โอเคผมได้สองคุณได้หนึ่ง
โอเคได้หนึ่งคุณเริ่มก่อนเริ่มเลยขั้นตอนที่สี่นะครับให้ผู้เล่นวางตัวที่จุดเริ่มต้นเมื่อทอยลูกเต๋าสองลูกได้จำนวนเท่าไหร่ก็ให้เดินไปข้างหน้าตามจำนวนนั้นทอยลูกเต๋าเลยครับ
ผมเริ่มก่อน ยิ้มมีแต่ลูกเต้า
อ่า
โอ้ อันนี้คือเจ็ด
สามบวกสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ้าวเจ็ดคืออะไรครับ
อันนี้คือโบโบบะ
โบบะ
เวจจี้สตอ
เวจจี้สโตอ่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับถ้าตกเลขเจ็ดมันต้องทำยังไงโฟร์ชอบกินผักซื้อผักให้โฟร์สองร้อย
มันคืออะไร
จี เอฟ อ่า
คืออะไร
แสดงว่าคุณต้องเสียตังค์ให้ผมสองร้อย จี เอฟ
จริงจังปะเนี่ย
เพราะว่าโฟร์ชอบกินผัก
โอเค
เอามาอ่าทอนสามร้อย จี เอฟ เคขาดทุนแล้วนะครับคุณอ่ะ
จ้า
อ่าเดินนี่นะครับ โบบะ โอ้โห
เท่ากัน
ได้เจ็ดเหมือนกันเลยออกไป นี่
ผมขออยู่ด้วยได้ไหม
ได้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับจะให้อยู่ด้วยครับ
โอเค
โอเค แต่ว่าห้องเจ็ดเนี่ยสามารถ
อ่ะ
ซื้อร้านผักโบบะมูลค่าหกร้อย จี เอฟ ได้
อ้าวแล้วทำไมทำไมคุณไม่ถามผมอะเมื่อกี้
อ่าถ้าผม เพราะว่าผมผมเก็บ
ยังไงก็มีตังค์ไม่พออยู่ดีไม่เป็นไร
หกร้อย จี เอฟ เนี่ยถ้าสมมุติคุณเดินมาตกของผมอีกรอบหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเสียตังค์ให้ผม
อ่ะ อ่ะ
อีก
อีก
เออแต่ว่าผมไม่ซื้อหรอก
อ่ะอ่ะ อ้าวแล้วมันมันจะมีอันไหนที่ผมจะได้ตังค์บ้างไหมอ่ะก็ต้องรอดูแล้วกัน
<laughs> มีคุณ ไปเรื่อยๆครับ
ฮึบ
หกหก
one two three four five six
อ่า
what is that
เลขอะไรครับ
Happy birthday
เลขสิบสาม
เลขสิบสามอุ้ยวันนี้วันเกิดผมนี่หว่า
ไม่เออใช่วันที่สิบสามวันเกิดเจมีไนน์เอาไปเลยห้าร้อย จี เอฟ
อ้าวเอา
และและยังไม่พอ
และและยังไม่พอ
รับสิทธิ์ซื้อการ์ดหนึ่งใบ
thank you
โอเค อ่ะคุณจะซื้อการ์ดเท่าไหร่
ซื้อสองร้อยครับ
ซื้อสองร้อยโอเคขอบคุณมากครับแล้วก็เอาเงินค่าตัวโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะสองร้อ
<laughs> Give me a card please นี่
ย
เป่ายิงฉุบกับเพื่อนที่เล่นคนต่อไปถ้าชนะ จี เอฟ ให้การ์ดฟรี หนึ่งใบไปเลย
อ้าวอ๋อหมายถึงหน้าที่คุณชนะผม
ใช่ผมก็จะได้การ์ดหนึ่งใบ ใช่
ชึบชูชึบอ่าคนแพ้เพราะว่าความรักชนะทุกอย่าง
เป่ายิงจุบ ไม่เล่นแล้ว
โอเค โอ้โห
สิบสอง
สิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบสอง
กูตายเลยยังไม่เลิกเล่นเกมเลย
อ่าเลขสิบเก้านะครับผมสิบเก้าเฮ้ยทำไมสนุกอย่างวะเกมเนี่ยเลขสิบเก้านะครับซื้อเทมปุระร้านเทมโปโปของโปรดให้เจมีไนน์สองร้อย จี เอฟ เอา
Five minutes later.
หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยแปด
ยัง
เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง
เฮ้ยแปด
เอามึงรู้ได้ไงวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชนะเลย
โอ้โหชนะได้ยังไงอ่ะคือมาโอ้มาโคตร เฮ้ยทำไมมึงเก่งจังวะเพื่อน
เย้ แน่นอนอยู่แล้ว I win เย้
เย้ สรุปผลนะครับเจ้าแห่ง GF Game of Fortune ก็คือ เจมีไนน์ นรวิช ครับสำหรับใครนะครับที่อยากมาเล่นเกมแบบนี้นะครับก็สามารถมาซื้อได้นะครับที่คอนเสิร์ตพวกเราเลยนะครับที่ช็อปของ GMMTV นะครับ
เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย